สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมาหาตกปลากันครับ
หาตกปลา นี่ที่เขื่อนเนาะครับเนาะ
นี่ ครับผมนี่เขื่อน
เขื่อนลำตะคองครับผม
ลำตะคองนี่ เหยื่อ สูตร อะไรอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ <laughs> นี่ก็ได้ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยวันนี้เอามาแค่
<laughs>
เท่าไหร่
เอามา6 คันครับ
เอามา6 คันครับวันนี้ก็มาลงประมาณ 10 โมงมั้งครับ10 โมงกว่าๆเอา
ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือไม่มีตัวครับ
ครับมารอรับชมกันว่าจะเป็นยังไงจะหมานไหมหลังจากที่
จะหมานไม่หมานเด้อครับเด้อ
ครับ
เพิ่งมาลองครับ
เพิ่งมาลอง
ในรอบปีครับ
ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับ
<laughs> ไปมารับชมด้วยกันเด้อครับเด้อ
ผมมารอดูว่าจะมีแต้มกันไหมครับผม
ไปครับ
ไปครับผม ปิดไปก่อนนะปิดก่อน
เดี๋ยวเว้ย โอ้
ไหนล่ะป่า ป่าอยู่ไหนล่ะ
โอ้
นี่อะไรวะ
มีอาการครับเด้อแต่ว่าไม่ติดครับนี่
ไม่คิดเลยครับ
โอ้
แนวเลย
รอต่อไปครับนี่ครับ
ขาดครับ
ไอ้ รอยกินแต่ว่า รอยมันกินอยู่แต่ว่ามัน ไม่ติดเบ็ด
ขาดครับเอา
พลาดเดี๋ยว
เริ่มแล้วเริ่ม
รอกันใหม่เริ่มมีอาการแล้วครับนี่
ได้ผลแล้ว เหลือแล้ว เอา
เอารอต่อไปครับ มันนางเจ้าแล้วเด้อครับนี่มัน มีอาการแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นขั้นไหน
เฮ้ยขั้นไหนวะ
นี่ขั้นไหนขั้นไหน
ไหนวะ
เอา เล็งดูก่อนมันเป็นขั้นไหนครับมันเขย่าอยู่
ไหน
นี่
เขย่าอยู่นะเมื่อกี้ ลุ้นกัน
เราลุ้นไปในกันนะครับ
ลมก็แรงด้วยดิวันนี้
ลมก็เชิงแรงมากเลยครับเด้อ
ดูเบ็ดยากครับ ไม่ได้ มือใหม่เนาะ มือใหม่ฮัดตก
ดู
อันนี้ด้วย
เดือด
ติดไปแล้ว ติดออกไปแล้ว
เอาดีครับ นี่มีอาการนะอีกใหม่แล้วครับ
เนาะ
ไม่รู้ว่าจะได้ต่อไหมครับนี่
ไหน
ลุ้น หนังลุ้น หนังลุ้น เอา
นี่มัน เห็นมันเนี่ย
หนังลุ้นนะครับนี่
กินยัง กินตอนไหน
มันนางเจ้าคอยแล้วดิ
มันเงียบอย่างนี้ล่ะ
ดูครับว่า
มันเข้าหินแล้วเนี่ย
พอจะได้ตัวไหมครับนี่
ขอแค่ตึกหน่อยเนาะ ตึกดึง ตาลายหมดแล้วตัวนี้
น้ำก็เพิ่มลมแรง เอาดู เป็นไง
ทำไมมัน
นี่กินนี่ใหม่เลยนะ
ไม่เห็นมันกินนี่เลย
ฮะ
ไม่เห็นมัน
เอา
เมื่อกี้ก็เห็นว่ามันกินอยู่นะ ไปแล้วเราเข้าหินไปแล้ว
ไปต้องใส่ไปแล้ววะครับ
ลองดูคันนี้ขึ้นไป
เอ้าทำไมกินคันนี้ทำไมเอาคันนี้ขึ้นเหรอ
คันนี้กัน
เอาลองดูใช่ไหม
โอ้โหไม่น่ารอด
อ่ะ
เอาเลยนี่แต้มที่สองครับผม
ดี แต่ที่สองครับปลาตะเพียนครับ
ไปสอบไปเปลี่ยนอ้วนๆนะ
เดี๋ยวอ้วนๆเลยวะ
สวยขออนุญาตเก็บนะครับผม
ไป เก็บไปกันต่อ
โอเคเดี๋ยวเก็บนี่อันนี้หย่อนอีกแล้ว
มีอาการไหมใช่ไหม
มีอาการนี้แล้ว
เอา
มีการติดต่อไหม ลองดูครับเดี๋ยวลองดูโอ้ย หมาป่ามาครับ <laughs> อ๋อ
เอากล้องไปไว้นู่นถั่วมันจะมาไว้ทำไมกล้องไปไว้ขึ้นนะ
อะ กินเลยนะครับวัด
เอา
ดวง
จะเอาขึ้นเลยครับเอาดูว่ามันจะมีตัวไหมครับ
มันนักวะ
ฮะ
นักนี่ล่ะ
ดูครับดู นี่
อยู่ไหมเฮ้ยอยู่
อยู่ไหมครับเห็นเขาบอกว่าอยู่เด้อครับเด้อนี่
วิ่งสวนแล้ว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 
วิ่งสวนแล้วครับ
วิ่งสวนแล้วครับโอ้ตะเพียนอีกแล้วครับโอ้ใสสวย
อ้าวมีแต้มตะเพียนนะครับผม นี่ <laughs> อดวันเลยครับผม้
สวยครับโอ
นี่ครับ
เอา เดี๋ยวผมจ่าย
แต้มที่
เอาไปเป็นโพสต์ก่อนครับ
3แล้วครับน้อง
แต้มที่3มาแล้วครับ
นี่
สวย
ไป เก็บ
โอเคครับ
ติดต่อ ติดหินครับนั่น นี่ ผม ได้ทำการทำปลาแล้วครับผมนี่ เดี๋ยวจะ ต้มนะครับนี่
เที่ยวอะไรวะ
นี่ครับ
มันไม่มานี่
มันติดอะไร ผมติดนั่นกัน
ติดเอ็นคันนี้
แต้มที่สาม
วางก่อนมาเก็บคันนี้ก่อนเจ้าวะ เก็บคันนี้กันคันนี้
มันติดกันครับ โอเคครับเดี๋ยวขอเก็บก่อนครับ มาครับมา
มากินข้าวครับ ข้าวครับ เงินไม่ได้กินแน่ เริ่มแล้วเนาะ
เริ่ม
เริ่มจะเปียกแล้ว แต่พอดีถ้าไปนานกว่านี้ก็เรียบร้อย ครับ
นะครับต้มปลาเลยนะครับ
นึกว่าจะไม่หมาน
นึกว่าจะไม่ได้ต้มปลาแล้วนะ
หมานอยู่
นะครับ
มันหมานอยู่
ร้อนๆนะครับอร่อยดีนะครับ
ร้อนไม่ต้องเป่าเลย น้ำปลาอย่าง พอดีเลย โอ้อร่อย ปล่อยปลาไป2 ตัวมัน โอ้ นี่ได้มะเขือเทศใส่ไปดิ
ได้มะเขือเทศไปดีเก็บมะเขือเทศ ไอ้
มะเขือเทศป่า
เหยื่อตกปลาไม่มีสูตร ไม่มี แต่อยากมาตก
ครับ ใจรัก
ใจมันรัก
โอ้ ชิมไข่กันนะ ไข่ครับ เดี๋ยว
อร่อยครับ
จำสูตรไม่ได้ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะครับ
อ้าว
เดี๋ยวค่อยมารับชมกัน ตกปลากันต่อ
หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วเด้อครับนี่เอ้าวัดแล้วครับ มีอาการแล้วครับ อ้าว ไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหมครับเนี่ยครับ
อยู่ไหม ไม่บอกเบาเลย
ไม่รู้ว่าจะอยู่ไม่อยู่เด้อครับเด้อเห็น บอกว่าเบาๆแล้วครับ เอ้า
อยู่ครับ
เอา
ปลาทูด้วย
ปลาทูนะ
ใช่
โอ้ไม่ใช่นึกว่ามันนึกว่า
มันเกาะ
ติดมา2 ตัวครับ
ครับนี่ครับ นี่ครับหลังจากกินข้าว
นี่หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วครับนี่มา
เต็มแรก
แต้มแรกครับผม
ครับ เอา นี่ครับโพสกัน มาจนได้ แต้มครับวันนี้ไม่แห้ว ไม่แห้วแล้วครับ
ใส่กระชัง
โอเคครับบรรยากาศดีวันนี้ นะ บรรยากาศดีบรรยากาศดี
ครับ
แต้มสอง
กินอีกใหม่แล้วครับ
จะอยู่ไหม
ไม่รู้ว่าจะอยู่ไหมเด้อครับนี่
นักอะไร อะไรวะ อะไรมีไหมวิ่งมานี่ก็วิ่งมาก็สวย
อยู่ไหมอยู่ไหม อ้าว เอาปลาตะเพียนครับนี่
โอ้ ย
วัน ปึ๊กเลยครับนี่
อ้วนตับเลยครับ
โอ้นี่ครับ
เอา จับกล้องให้
มา
เอาให้ผ่านเบนปลดก่อนครับ สวยโอ้ยลมเย็นดีครับ ไปเบนเก็บครับ สวยบรรยากาศ เขากำลัง อุ้ยเขาเอาขึ้นแล้ว <laughs> เมื่อกี้เขาน่าจะได้ปลาใหญ่เขาเอาขึ้นแล้วครับเมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน มาครับ คันนี้มีอากาศ
มา
คันนี้
ขันนี้เด้อครับนี่
ตึงตั้งไหนตึงกับวัดตั้งไหน ปึ๊ก
เอาละครับไม่รู้ว่าตึงๆอยู่เลย
เป็นไง
ตึงๆอยู่
เอาดูที่นี่ เป็นไงครับ
น่าจะอยู่อยู่นะ
อยู่ไหม
น่า
วิ่งโอ้วิ่งอยู่
จะอยู่อยู่ครับตอน
เอา
คิดว่าน่าจะอยู่อยู่นะครับเนาะ
อยู่ วิ่งอยู่ มีตัวใหญ่
มีวิ่ง ให้เห็นอยู่ครับ
อ๋อวิ่งครับวิ่งอยู่ครับแต้มนี้ สวย ปลาอะไร
เห็นแล้วครับ
กระมังเฮ้ยตะเพียนดิโอ้ใสสวย
โอ้ตะเพียนตะเพียนโอ้ดูความอ้วนของมันครับ ดูครับ ยังอ้วนเลย
โอ้ใสสวยว่ะ
โอ้อ้วนปึกเลย
อ้วนฟักเลยเอา
โอ้
เก็บครับทีนี้
เก็บครับเก็บ
อ๋อหาแล้วครับทีนี้ โอ้แต่ตะเพียนไส้นี่เลย สวยใส่นี่
ได้สวยเลยครับเก็บกระชังก่อนครับ
เก็บ ครับ โอ้
เดี๋ยวค่อยสรุป
เดี๋ยวค่อยสรุปทีหลังครับผม
ว่าได้จักตัวครับผม
โอเคครับ มีอาการแล้วครับคันนี้
เอาลองดูครับ
ดู ไหน
โอ้ไม่อยู่
อยู่ไหม
อยู่ไหมวะไม่
อยู่ไหม โอ้ย
ไม่อยู่
ไม่อยู่ได้ไงเว้ยวัดไม่ดีเว้ย ไม่อยู่ครับ
ไม่อยู่ครับ
เอาไหม
ทำไมดูร้อนไม่กินขอนี่ด้วยครับนี่ เรากินขอนี่
อะไรโอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวเอาไหมครับผม
รอบใหม่รอบใหม่
โอเค
อยู่ไหม อยู่ป่ะ อยู่ไหม
อยู่หน่อย
โอ้อยู่พี่อยู่เห็นตัวเห็นตัวแล้วครับผมนี่
ตัวละ
นี่ โอ้มีแต่ปลาตะเพียนนะครับนี่
โอ้ เปลี่ยนล้วนๆเลย
นี่ครับ
สวยๆครับ
อ่อนตุปุกเลยครับ
ตับเลย
เก็บครับเก็บ
เก็บ หมันครับวันนี้
วันนี้พอได้แต้มพอได้นั่นอยู่ครับวันนี้
พอได้ทอดพอได้ต้ม
ครับ
โอเคครับ อากาศกำลังดี
นะครับมา เอาเลยเนาะ
เอาเลย
เอาเลยเนาะ
วัดตึงๆก็ตึกจังหน่อยตึก
เอา
อยู่ไหมล่ะ
ไม่อยู่อีกอะอยู่ไหมวะ
เอาอยู่ไหมเดี๋ยวดูเอ้ยวิ่งวิ่งอยู่
วิ่งอยู่นะเนาะ แต่ก็มีอาการตึงๆนิดหน่อย
อยู่วิ่ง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 อ่ะวิ่งสายๆอยู่
น่าจะอยู่อยู่นะครับ อยู
สว่ย
ครับนี่
ฮะ
เป็นปลาเลยเนาะครับเนาะ
กระมังเลย
ปลากระมังครับปลากระมังน้อยครับ
กระมังน้อยอ๋อ
ใส่2-3 นิ้วนี่นะครับผมกระมังน้อย
สวยครับผมมาเตรียมมาละเตรียมมาเรื่อยๆ
<laughs> มา แต่มาเรื่อยๆครับผม เก็บ
เก็บครับ เก็บ บรรยากาศ
นี่ก็เก็บเบ็ดเลยเนาะ
อัน
จะได้เวลาแล้วเนาะครับเนาะ
นี่เราจะเก็บเบ็ดแล้วครับรอบนี้รอบสุดท้ายแล้ว
เก็บเบ็ดแล้วครับผม
โอเคครับเดี๋ยวมารอดูตอนสรุปกันนะครับ ได้เวลาแล้วครับนี่เดี๋ยวไปเก็บเบ็ดก่อนครับผม จะได้เอา ขึ้นมาสรุปกันครับ
เก็บเบ็ดแล้วครับ โอ้ติ
นั่น
ดต่อครับ
<laughs> ออกข้างออกข้างออกข้างเลยออกข้างสุดๆติดต่อครับติดต่อ
นะ อะไรเนี่ย ไปทั้งสองฝั่งลูก
อะไรวะ
โอ้ นับมันเสียตอนหลังเนี่ย
เรียบร้อยครับจะมาเสียตอนสุดท้าย
มัน
เสียตะกร้อตอนสุดท้าย
เสียตอนเก็บเบ็ดนะครับ
โอ้ยตาย แล้ว เก็บเบ็ดครับ ตั้ง โอเคครับวันนี้ก็
สำหรับวันนี้เนาะครับสำหรับการตกปลาของผมครับนี่ครับ
สำหรับวันนี้ ผลงานวันนี้ครับประมาณนี้ครับ
นี่ผลงานวันนี้ครับต้มกินแล้วเด้อครับตอน
ส่วนหนึ่งก็ต้มกินไปแล้ว
ครับผมนี่ สำหรับวันนี้
ครับผม
หลังจากกินข้าวแล้วก็ได้อยู่
นี่นะ
นี่นะครับผม
สักโล
นี่
ไอ้พอโลไม่ถึง
ไม่น่าจะถึงโลแล้วครับผม
พอได้ทอด
<laughs> พอได้ทอดกินนะครับผม
ครับผม ครับไอ้ ยังไง อะไรล่ะ
พวกผมมาตกปลาก็คือ ครั้งแรกเนาะครับเนาะที่มาตกกันครับผม
ตกปลาครั้งแรก ครับผม
สำหรับวันนี้พวกผมที่ว่า เหยื่อนะครับ
เหยื่อก็เหยื่อ
สูตรไม่มี
สูตรไม่มีมั่
สูตร
วๆไปครับนี่ก็ดีที่โชคดีที่ยังได้ตัวอยู่
<laughs> ยัง
ครับ
พอมีตัวให้ได้รับชมครับผม
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับช่อง Flame jager ครับผม
ครับสำหรับพวกผมของวันนี้ก็คงจะเอาไว้เพียง
ก็ จะเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวถ้าโอกาสหน้าเรา ไปทำอะไรก็มารอติดตามกันดูนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันแต่เพียงเท่านี้ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ไปดูหน่อย
นี่เนาะครับนี่
นี่ครับ
ครับเบสที่เอามาครับผม
ครับ มีเบสครับ
<laughs>
โอเคครับ
โอเค
บรรยากาศสวยๆครับ
ครับผม เก็บใส่ถุง
บายครับ